BMX นะฮะมาอีกแล้ว BMX นี่นะงวดที่แล้วมีมากี่คันนะ หมดแล้ว ใช่ไหมฮะคันเขาที่แล้วคันดำก็หมดแล้วใช่ป่ะ ไปแล้วนะฮะ นี่นะฮะเหตุผลที่ทำไมถึงไปนะฮะเพราะว่า ราคาถูกมากนะฮะที่นี่ นี่นะฮะ เห็นไหมมีใครโวยวายอะไรกัน <laughs> ฮะตกลงราคากันไม่ได้หรือเปล่าฮะ <laughs> ซอเอนะฮะซอเอนี่นะฮะ ซอเอตกลงราคานะ นี่ ตกใจโปรโมชั่น <laughs> นะฮะ คือไม่ได้เตรียมกันมาก่อนนะฮะตกใจโปรโมชั่นเดี๋ยวนะต้องคุยกับซอเอหน่อย
พี่ไปนะ
ไปแล้วนะฮะเมื่อกี้เห็นโวยวายอะไรกันนึกว่าลูกค้าคุยอะไรกันตกลงตกใจโปรโมชั่นใช่ไหม
ตกใจโปรโมชั่นหัวเราะเฮียเขาขำเพราะเขาบอกว่าไปแซวฉันหาว่าฉันร้อนเงิน <laughs> ไม่ผิด
เห็นไหม ผมไม่ผิดใช่ไหม ไม่หมายถึงว่าที่ผมถ่ายมาทั้งหมดไม่ผิดนะ
ถูกถูกถูก
นะ
เอ๋งงเอง
ถ้าเกิดผิดไงเรารับผิดชอบร่วมกันนะ
<laughs>
<laughs>
อะไรนะ
นี่นะฮะ
อะไร
ที่ชาร์จเอาไปซ่อมตรงไหน
ยังนี่วันนี้ไปหาไม้พามาไปหา
นี่นะฮะ BMX นะฮะก็คือว่า ตอนนี้โอ้โหนี่พี่ทัศน์เลือกแต่ละคันนะ ดูเขาเลือกนะฮะอันนี้ยางใหม่เหรอหรือว่าอะไรเนี่ย
ยังเดิมครับ
ยางเดิม นี่นะฮะคือพี่ทัศน์เลือกมาแต่ละคันเนี่ยคือผมบอกตรงๆนะว่าเข้าใจเด็กๆมากเลยอะ เนาะ
ครับอันนี้เป็นไฮบริดด้วย
เนี่ย ไอ อะไรนะ
เป็นไฮบริด
ไอที่อันนี้ก็ใหญ่ เขาเรียกอะไรนะ ไอที่ยืนเนี่ย
มันถอยหลังได้
สมัยก่อนผมเด็กๆเนี่ย เชื่อไหมว่าผมปั่นไปโรงเรียนกันอะตอนสมัยม.ต้นอะม.1 มีคนยืนตรงนี้คนนึง ปั่นคนนึงนั่งคนนึง แล้วแม่งมานั่งตรงนี้แล้วเอาขาวางนี้อีกคนนึงซ้อนสี่อ่ะ BMX คันนึงอ่ะ เชื่อไหม
เชื่อครับ
ไปกันได้อ่ะ สุดยอดนะ
สุดยอด
เนี่ยนั่งตรงนี้ได้คนหนึ่งนะ นั่งแบบผู้หญิงอ่ะ
ครับ
แล้วก็มานั่งตรงแฮนด์เนี่ยเอาขาวางนี่อีกคนหนึ่งแล้วยืนแบบ คอยเข็นให้เพื่อนไอ้คนปั่นปั่นไม่ไหวนะไอ้คนหลังเนี่ยก็คอยเข็นกระตุกให้อ่ะ แล้วก็ขึ้นมายืนอ่ะ นะ นี่นะฮะคือใส่ชุดแข็งแรงมากเลยนะ
ตัวนี้เป็นไฮบริดเลย
เป็นอะไรฮะไฮบริดคือ
ไฮบริด เราปั่นเดินหน้า ทำงานเนี่ย เราเข็นถอยหลังได้นะ ถ้าเข็นถอยหลังอันนี้มันจะต้องหมุนตามใช่ป่ะมันจะต้องล็อกอันนี้ไม่ล็อก
อ๋อ
เดินหน้าถอยหลังได้
เดินหน้าถอยหลังได้
ครับ จูงถอยหลังได้
หมายถึงปั่นถอยหลังได้
ปั่นถอยหลังได้เดินเข็นถอยหลังได้ ไอตัวโซ่นี่ตัวจันขาปั่นจะไม่ตามไง
อ๋อไม่ตาม
สเตอร์ตัวนี้จะไม่เกาะ
อ๋อก็คือว่า
แล้วตัวนี้เป็นไฮบริด
ใช่ไหมเดี๋ยวนะสมมุติปั่น
ครับ ปั่นเดินหน้าได้ ถอยหลัง
ถอยหลังได้
ได้
โอ้โห อันนี้คือพวกสายที่ อะไรเนี่ย ผมเห็นไอ้พวกที่ยืนบนล้อแล้วเอาเท้าแบบดุนล้อ
รถใช่ตัวนี้
แบบเนี้ย เล่นท่า
เล่นท่าตัวนี้มันจะถอยหลังได้ไอตัวขาปั่นจะไม่ตาม
ก็คือคนที่เอาเนี่ย
ใช่ครับ
ใช่ไหม ผมขออภัยนะบางคนผมเห็นเขาเล่นท่าเขาเอาขาไว้ตรงนี้ครั้งหนึ่งแล้วเขาเอาขาตรงเนี้ยแล้วเขาทำให้ล้อมันไหลกลับหลังอ่ะ
ใช่ไหลกลับหลังได้
โดยที่อันนี้มันไม่ตาม
ใช่
และปั่นไปหน้าได้ด้วย
สเตอร์จะไม่ล็อก ถ้ากดตัวนี้ปุ๊บมันจะล็อก
มันจะล็อก
เดินหน้าอย่างเดียว
แต่ว่าฟรี
ฟรี
ไหนขอนิดนึงแต่ว่าตอนปั่นไปข้างหน้าเนี่ยมันไม่ใช่แบบ fix เกียร์ใช่ไหมมันฟรีอยู่เนี่ย
ครับ
เดี๋ยวผมปั่นข้างหน้านิดนึงนะสมมติปั่นไปข้างหน้าแล้วเราฟรีเนี่ยได้เห็นไหม
ครับ ได้
มันไม่ใช่แบบ fix เกียร์ fix เกียร์คือมันไม่ฟรี
ไม่ใช่ ครับ
แต่ว่าตอนเราปั่นเนี่ยมันสามารถ ตอนเราไม่ปั่นไปข้างหน้าเราสามารถเอาเท้าเนี่ยเหยียบล้อให้มันหมุนกลับ
หมุนถอยหลังได้
หมุนถอยหลังโดยที่อันนี้ไม่ตาม
ไม่ตาม
โอ้โหนี่ผมก็เพิ่งรู้นะ มันเขาเรียกว่าอะไรไฮบริด
เรียกไม่เป็นกันผมว่าน่าจะเรียกให้ผิด
มีงวดนี้มา2คัน
ครับ
เป็นอย่างนี้ทั้ง2คันเลยป่ะ
คันเดียว
คันเดียว
ครับ
นี่พี่อันนี้กำลังทำอยู่นะทำสดๆเลยนะผมขออนุญาตขายเท่าไหร่ มีราคาในใจยัง ฮะ
ยังเลย
เอาหน่อยนะเอามาเลยบอกเลยบอกสมาชิกเกิดอยากได้เอาเลยบอก ฮะ เท่าไหร่5 6นี่ไง
ไม่ถึง
เท่าไหร่เท่าไหร่ เนี่ยกำลังทำอยู่อันนี้ผมบีบคอเอาราคาเลยตอนเนี้ยเกิดคนดูคลิปแล้วอยากได้อ่ะ 4,000 แค่นั้นนะฮะ 4,000 บาท เฉพาะตรงเนี้ยก็คู่ละเป็นพันแล้วนะผมบอกให้ดูดิดูดุมดิดูนี่ดิเห็นไหม เดือยแข็งแรงนะดอเขาเรียกว่าใหญ่ๆเลยนะดูดิ น็อตอ่ะ เป็นเหล็กเลยนะฮะ ดุมใหญ่นะสำหรับสายเล่นท่าเลยนะฮะแล้วนี่มีอะไรนะมีลูกปืนด้วยใช่ไหม
มี
เดี๋ยวมันจะหมุนคอใช่ป่ะ
ครับ
อันนี้คือเดี๋ยวพี่ทัศน์จะทำให้หมดเลย
จำหมดเลย
ก็คือลูกปืนอะไรใส่ครบเลยเหมือนเดิมหมุนคอเนาะอันนี้คือ
ครบ ครับ
maintenance อยู่นะฮะ
รางน้ำ
ผมไม่เอาสดๆกันอย่างนี้เลยนะฮะ BMX นะ
ครับ
มากี่คันนะ
2,000ครับ
2 คันแต่จริงๆอ่ะพี่ทัศน์หามาได้เยอะนะรีบโทรมาถามนะ
ครับมาเรื่อยๆเลย
คันละ 4,000 นะฮะแค่นั้นเองนะฮะ 4,000 ได้อย่างเงี้ยแล้ว ผมบอกให้ว่าจานเงี้ย BMX เนี่ย BMX จริงๆจานน่าจะเล็กมากเลยเนาะ
เล็กครับ
แล้วเฟืองหลังประมาณสัก11ได้ไหม ได้ไหม11หรือ 13แต่ว่าเฟืองจานน่าจะเล็กอย่างนี้แหละ
เคยทำ
พวกสายเล่นท่านะฮะ
ครับอันนี้เครื่องเล็ก
นะเพราะพวกเนี้ย
ครับ
ผมเคยไปดูนะอย่างเงี้ยเป็นหมื่นเลยนะ ที่ไปดูแถวเวิร์กอ่ะ
ครับ
แต่อันนี้ก็เข้าใจว่าเป็นมือสองจากญี่ปุ่นนะ
มือสองในญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นหนักไหมหนักไหม เป็นเหล็กนะฮะเหล็ก
เหล็ก
เป็นโคโมไหมหรือเหล็ก
ประมาณ9 กิโล
นะอาจจะเป็นโคโมก็ได้นะแต่สวยมากนะฮะ
ครับ
อ่ะ รอบนี้มาแต่ว่าพี่ทัศน์หาได้เรื่อยๆนะถ้าเกิดใครอยากสั่งจอง นะอันนี้เป็นคันหนึ่งแต่ว่าอีกคันหนึ่งก็ยังไม่ได้ทำเนาะกำลังทำอยู่แต่สภาพแบบนี้เลยป่ะฮะ
ครับ ก็ใกล้เคียงกันครับ
ใกล้เคียงกันเนาะราคาเท่ากัน
ราคา เดี๋ยวขอดูเพิ่มอะไหล่หรือเปล่า ครับ
แต่ว่าโอเคจะไม่เกิน 4,000 บาท
ไม่เกิน
ไม่เกินกว่านี้แล้ว
ครับ
เนาะ โอเคนะฮะ ถ้าใครสนใจนะมาดูได้นะฮะ ติดต่อได้เลยเดี๋ยวผมให้เบอร์โทรไว้ใช้เบอร์โทรเดียวกัน
เบอร์ตัวเดียวกันได้ครับ
นะเบอร์โทรเดียวกับของเฮียนะ
ครับ
เบอร์โทรเดียวกันหมดเลยของที่ร้านเนาะ
ครับ
นี่นะฮะ 4,000 บาทเท่านั้นนะฮะสำหรับ BMX ดีๆอย่างนี้นะฮะหาซื้อที่ไหนไม่ได้นะ ล้างแล้วอย่างเงี้ยโคตรแข็งแรงทนทานเลยนะฮะ